ดาวศุกร์ฝาแฝดนรกของโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนักเล่ารอบโลกกันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจหนึ่งในเพื่อนบ้านที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดในระบบสุริยะของเรา นั่นก็คือดาวศุกร์หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของฝาแฝดของโลก ดาวศุกร์กับโลกเนี่ยมีขนาดพอๆกัน มวลก็ใกล้เคียงกัน มีความหนาแน่นก็ไม่ต่างกันมาก และก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไม่ไกลกันมากนัก ฟังดูเหมือนจะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ ภายใต้ความคล้ายคลึงนั้น ดาวศุกร์กลับซ่อนความจริงที่แตกต่างและก็รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ดาวศุกร์เป็นดาวที่สว่างที่สุดดวงหนึ่งที่เราสามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้ายามค่ำคืน รองจากดวงจันทร์กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ด้วยความสว่างของมันนี่เองค่ะทำให้ดาวศุกร์นั้นถูกตั้งชื่อตามเทพีแห่งความงามและก็ความรักของโรมันนั่นก็คือวีนัส และในอดีตมนุษย์เราก็ยังเชื่อกันว่าดาวศุกร์อาจเป็นโลกอีกใบที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่เมื่อเราส่งยานสำรวจไปถึงดาวศุกร์เราก็ได้พบกับความจริงที่น่าตกใจหลายๆอย่างเลย หนึ่งในนั้นก็คือการหมุนรอบตัวเองของดาวศุกร์ที่แสนจะแปลกประหลาด มันหมุนรอบตัวเองอย่างช้ามากๆ ใช้เวลาถึง 243 วันของโลกในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ซึ่งช้ากว่าการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมันเสียอีก แถมมันยังหมุนทวนเข็มนาฬิกา หรือหมุนย้อนกลับเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะของเราด้วย คราวนี้มาดูกันในส่วนที่ทำให้ดาวศุกร์นั้นไม่เหมือนฝาแฝดของโลกอย่างสิ้นเชิงกันบ้างนะคะ นั่นก็คือบรรยากาศและก็ผิวของมัน บรรยากาศของดาวศุกร์นะคะหนาแน่นมหาศาล หนาแน่นกว่าโลกเกือบ 90 เท่า และประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 96% ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่รุนแรงมากๆ แถมยังมีเมฆหนาๆที่ประกอบด้วยกรดซัลฟูริก หรือกรดธรรมฐานลอยอยู่เต็มไปหมด ลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าฝนตกลงมาจะเป็นกรดเข้มข้นขนาดไหน ด้วยบรรยากาศเรือนกระจกที่หนาแน่นนี่เองทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกขั้นรุนแรงบนดาวศุกร์ อุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยของดาวศุกร์สูงถึง 475 องศาเซลเซียส ร้อนจนเป็นตะกั่วหลอมละลายได้สบายกันเลยทีเดียว ด้วยอุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ดาวศุกร์จึงกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ แซงหน้าดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่าเสียอีก นอกจากอุณหภูมิที่สูงลิ่วแล้ว แรงดันบนพื้นผิวของดาวศุกร์ก็มหาศาลไม่แพ้กันค่ะ เหมือนกับเราดำน้ำลงไปลึกกว่า 900 เมตร ในมหาสมุทรกันเลยทีเดียว และพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยที่ราบภูเขาไฟ หุบเหว และภูเขาไฟยังคงคุกรุ่นอยู่ นี่มันคือนรกบนดินชัดๆเลยนะคะทุกคน แม้ว่าสภาพอากาศบนดาวศุกร์จะโหดร้ายสักเพียงไหน แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ละความพยายามในการสำรวจดาวเคราะห์ดวงนี้ ยานสำรวจหลายลำไม่ว่าจะเป็นยานตระกูลเวเนล่าของโซเวียตที่สามารถลงจอดบนพื้นผิวและส่งภาพมาให้ได้ไม่กี่นาที ก่อนจะถูกบดขยี้ด้วยแรงดันและความร้อน หรือยาน เมอร์เกอแรนของนาซาที่ใช้เรดาร์สแกนพื้นผิวภายใต้เมฆหนาๆ เพื่อสร้างแผนที่รายละเอียดสูงของดาวศุกร์ ทุกข้อมูลที่เราได้มาจากยานสำรวจเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจดาวศุกร์มากขึ้น แต่ยังคงมีคำถามอีกมากมายที่รอคำตอบ เช่น ดาวศุกร์เคยมีมหาสมุทรหรือไม่ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มันเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกขั้นรุนแรงได้ขนาดนี้ และมันจะสอนอะไรให้เราเกี่ยวกับอนาคตของโลกเราได้หรือไม่ ปัจจุบันมีภารกิจสำรวจดาวศุกร์ในอนาคตที่น่าสนใจหลายโครงการเลย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่จะส่งยานไปศึกษาบรรยากาศและพื้นผิวของดาวศุกร์อย่างละเอียด เพื่อไขปริศนาวิวัฒนาการของดาวศุกร์ดวงนี้ และทำความเข้าใจว่าทำไมโลกและดาวศุกร์ถึงมีเส้นทางวิวัฒนาการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งๆที่เริ่มต้นมาก็คล้ายๆกันแท้ๆ เรื่องราวของดาวศุกร์สอนบทเรียนสำคัญให้เราอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพลังของปรากฏการณ์เรือนกระจก ดาวศุกร์เป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหากก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศมีปริมาณที่สูงมากเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งได้บ้าง อุณหภูมิที่สูงขึ้นจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ การสูญเสียน้ำ และการกลายเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งและก็รุนแรง ดาวศุกร์ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลของชั้นบรรยากาศโลกของเราให้มากๆ เพื่อให้โลกของเรายังคงเป็นบ้านที่น่าอยู่และมีสิ่งมีชีวิตต่อไป ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทายในการสำรวจ แม้จะเป็นฝาแฝดกับโลกในหลายๆด้าน แต่ก็ยังมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เรื่องราวของดาวศุกร์ยังคงดำเนินต่อไป และเราก็ยังคงตั้งตารอคอยข้อมูลใหม่ๆ ที่จะมาช่วยไขปริศนาของฝาแฝดนรกดวงนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับนักเล่ารอบโลกวันนี้สวัสดีค่ะ